วันนี้เราจะมาดู Suzuki Carry DX 4x2 ปี 2026 รถกระบะขนาดเล็กที่ใช้งานได้จริง และเหมาะกับการขับขี่ในเมืองและงานเบาๆ Suzuki มีชื่อเสียงเรื่องความทนทานและประหยัดน้ำมัน และรุ่นใหม่ล่าสุดนี้ก็ยังคงเอกลักษณ์นั้น พร้อมเพิ่มรายละเอียดทันสมัยที่ทำให้รถน่าสนใจยิ่งขึ้น เริ่มจากภายนอก Suzuki Carry DX 4x2 ปี 2026 มีดีไซน์เรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริง ขนาดกระทัดรัดทำให้ขับง่ายในถนนแคบๆตัวรถแข็งแรงทนทานต่อการใช้งานประจำวันด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าเรียบง่าย ไฟหน้าฮาโลเจนให้แสงสว่างเพียงพอในตอนกลางคืน กันชนด้านหน้ามีความแข็งแรงและออกแบบใช้งานได้จริง เหมาะกับการขับขี่ในเมืองเส้นสายรอบตัวรถไม่ซับซ้อนแต่มีความโค้งเล็กน้อยเพิ่มความทันสมัย ด้านข้างซุ้มล้อชัดเจนล้อเหล็กพร้อมฝาครอบลุคนี้เน้นความคุ้มค่าและความทนทาน ด้านท้ายมีพื้นที่กระบะกว้างพอสมควร เหมาะกับงานขนส่งขนาดเล็กหรือการใช้งานทั่วไป เข้ามาในห้องโดยสารภายใน Suzuki Carry DX 4x2 ให้ความสะดวกสบายกว่าที่คาดคิด เบาะผ้าทนทานออกแบบให้ใช้งานได้ยาวนานพื้นที่ด้านหน้ากว้างพอเหมาะการมองเห็นรอบด้านดีแผงหน้าปัดเรียบง่าย อ่านง่ายปุ่มควบคุมอยู่ใกล้มือพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสามารถควบคุมเครื่องเสียงและฟังก์ชันอื่นๆ โดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย เครื่องปรับอากาศเย็นเร็วช่วยให้ห้องโดยสารสบายแม้อากาศร้อน พื้นที่เก็บของเพียงพอมีช่องเก็บข้างประตูที่วางแก้ว และช่องเก็บของเล็กๆด้านสมรรถนะ Suzuki Carry DX 4x2 มาพร้อมเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมัน เหมาะกับการขับในเมืองและงานขนส่งเบาๆ เครื่องยนต์ทำงานเรียบง่าย การเปลี่ยนเกียร์ตอบสนองดีชุดขับเคลื่อน 4x2 ทำให้รถเบาและประหยัดน้ำมัน การบังคับเลี้ยวง่ายทำให้ขับในซอยแคบสะดวกระบบกันสะเทือนซับแรงกระแทกได้ดีทำให้ขับสบายบนถนนครุขระถึงรถจะขนาดเล็กแต่การขับทางไกลก็ยังทำได้ดีแต่เหมาะที่สุดกับความเร็วในเมืองและบรรทุกน้ำหนักปานกลาง เรื่องราคา Suzuki Carry DX 4x2 ปี 2026 ราคาแข่งขันได้มาก ให้ความคุ้มค่าเหมาะกับคนที่ต้องการรถทำงานที่เชื่อถือได้โดยไม่ต้องจ่ายแพง ความทนทานค่าใช้จ่ายการบำรุงรักษาต่ำและความประหยัดน้ำมันทำให้เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับเจ้าของธุรกิจขนาดเล็ก หรือผู้ที่ต้องการรถกระบะขนาดเล็กสำหรับใช้งานประจำวัน เครือข่ายบริการของ Suzuki มีครอบคลุมทำให้ดูแลรักษาง่ายแม้ในต่างจังหวัด โดยรวมแล้ว Suzuki Carry DX 4x2 ปี 2026 เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าถ้าคุณมองหารถกระบะขนาดเล็กทนทานประหยัดและใช้งานได้จริงไม่หวือหวาแต่ใช้งานได้จริงมีความสะดวกสบายและฟีเจอร์พอเหมาะสำหรับการขับขี่ทุกวัน ไม่ว่าจะใช้งานหรือส่วนตัว Carry DX คันนี้ก็เป็นรถที่ตอบโจทย์ความเรียบง่ายและความทนทานได้อย่างแท้ ถ้าคุณต้องการผมสามารถทำเวอร์ชั่นภาษาพูดสำหรับ YouTube ที่ฟังเป็นธรรมชาติและน่าติดตามมากขึ้น โดยใส่จังหวะหยุดพูดและคำพูดดึงดูดคนดูเหมือนช่องโมโตแคร์ฮับได้ คุณอยากให้ผมทำเวอร์ชั่นนั้นด้วยไหม